สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U C ENGAGE นะครับ ก็โอ้โหพลิกโผมากสำหรับรีวิวตู้กาชาที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ มีเข้ามาในเกมแล้วบอกเลยว่า โอ้โห ล็อกหลบหลังหักกันหมดนะครับ เป็นตู้ super limited นะ ข้ามเข้ามานะ แถมข้ามเอาตัวโหดมาซะด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวสีเขียว ชินันจูแล้วก็ฟูลฟอนทันนะครับ อ่ะก็มันเอามาเล่นกิจกรรมแหละนะครับ แต่ว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัว limited ที่มันติด tier ของ เจ พี อยู่พักหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มี Total War เข้ามานะครับ แล้วก็ Story Mode นะครับ Amuro Charm Mode นะ อันนี้ก็ปกตินะ เป็นเนื้อเรื่องเก็บเพชรนะครับ แล้วก็ตู้กาชา Super Limited นะ ตรงนี้แหละที่มันไม่ปกติ <laughs> นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Limited มากันทุก สอง อาทิตย์เลยนะ สไตล์เกมบันไดช่วงนี้รู้สึกว่าโหดมากนะครับ ทั้ง ยู ซี Engage ทั้ง เอส ดี จี Eternal นะ จัดมาแบบนี้จุกกันทุกคนนะครับ สำหรับชินันจูนะครับ แล้วก็ฟูลฟอนทันเนี่ย จะอยู่ในตู้ Super Limited นะครับ ในตู้ก็จะมีอ่า New Gundam Double Fin นะ จี พี ศูนย์ สาม นะครับ Unicorn Perfect นะครับ แล้วก็มีซีอองมีตัวอื่นด้วย แต่ว่าซีอองนี่ใกล้จะตกยุคเต็มทนเลยนะ <laughs> ใกล้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ของชินันจูนะครับ สีเขียว เจ้าชินันจูสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่จะมาหลังดีโอโมอีกนะนะครับ มันเป็น generic สีเขียวนะครับ รูปเท้านะ สาย damage นะครับ แล้วก็ cri โหดมากเลยด้วยนะครับ ถ้าตามตรงแล้วอ่ะ มันต้องมาหลังดีโอม่วงไปอีกนะ แต่นี่ข้ามมาก่อนนะครับ ข้ามมาก่อนเซต้า ข้ามมาก่อนควีนมันซ่าด้วยซ้ำที่เป็น limited นะครับ แล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะ ถ้าตอน เจ พี อ่ะ มันจะเล่นได้เกือบช่วงหนึ่งจนไอ้นี่มาเลย จน New Gundam เอช ดับเบิลยู เอส นะครับ ที่เป็นตัวโล่มาแก้ทางมันนะ มาบล็อกได้นะครับ แต่บอกตรงว่าอยู่นาน ตัว damage แรงด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูในส่วนของ tier list กันดีกว่านะครับ ตัวนี้ปัจจุบันใน tier list เจ พี Arena นะครับ ก็ยังติดอยู่ใน tier A นะครับ แต่มาใหม่ๆนี่มันอยู่ tier บนเลยนะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวมาใหม่ๆมันต้องอยู่ tier บน อ่ะ แล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังติดอยู่นะ แล้วก็ tier raid raid boss นะครับ co-op ก็ติด tier A อยู่เช่นกันนะครับ ก็คือ damage แรงเล่นได้ทั้งใน Arena แล้วก็ในด่าน PVE นะครับ คะแนนเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับ เป็น generic สีเขียวนะครับ ความสามารถตัวนี้นะครับก็คือมันยิงได้แรงแล้ว cri แรงนะครับ เออแล้วสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูคร่าวๆ ตัวนี้ลงได้ แทบทุกสภาพพื้นที่นะ มีแค่ใต้น้ำที่ drop พลังไปนะครับ skill ulti นะครับ Rocket Bazooka สร้างความเสียหายใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ คิดเป็น หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Critical Damage ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ ตรงนี้ Critical Damage แรงมากนะ แล้วก็จะมีสถานะพิเศษนะครับ ตัวนี้น่าจะ มีไอ้นี่อยู่นะ Grand Blue Eye นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใน ของ เจ พี ซิว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้นะครับ เป็น Grand Blue Eye นะครับ มันก็คือสถานะยิงโดนสมบูรณ์นั่นเองนะครับ สิบ วินาทีนะ แล้วก็เมื่ออัพ ห้า ดาวนะครับ ตัวนี้ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ เกรด อี เอ็กซ์ นะ เริ่มมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โห ยัง ยังเดือด ยังเดือด <laughs> ยังเดือดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะคล้ายๆ ไอตัวอันสุดท้ายนี้จะคล้ายๆ ยูนิคอร์น ก็คือเมื่อยิง critical ได้นะครับ จะฟื้นเลือด หนึ่งหมื่น นะ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ damage ที่ได้รับลดลง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ก็คือโดนเบาลงไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ Critical Rate นะครับ อัตรา Critical เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ Beam Damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ คือเรียกได้ว่า cri โอกาสติด cri เยอะมากนะครับ แล้วก็ cri damage แรงมากนะครับ นี่ยังไม่รวมคนขับนะ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ ตรงนี้ เพิ่มขีดจำกัดความเสียหาย สองแสน ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ Beam Damage เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีเมื่อทำการ critical นะครับ ตรงนี้ stack ได้ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ เมื่อ critical เนี่ย จะฟื้น อี เอ็กซ์ เกรดขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ยิ่งยิง cri ยิ่งฟื้น เกรด อี เอ็กซ์ ได้ไวนะครับ ต้องไปดูในส่วนของไอ้นี่ด้วย อาวุธ อาวุธ อาวุธเป็น สามฮิตนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เออ มีอยู่ สอง อาวุธนะครับ อาวุธที่หนึ่งกับสามนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ฟื้นเกรด อี เอ็กซ์ ได้ทันพอสมควรอยู่นะครับ อ่านในส่วนของ Pilot นะครับ Full Frontal นะครับ คะแนน แปดจุดห้า Stat นี่ไปออกค่า range กับ reaction นะครับ ค่ายิงกับค่าหลบนั่นเอง ค่าปฏิกิริยานะครับ skill ที่หนึ่งเมื่อขับ Attribute สีเขียวนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น generic ลูกเท้านะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ skill ที่สองนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ในหมวด สงครามลาพัสนะครับ อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด High Mobility นะ อัตราหลบหลีกเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด Psycho Frame Aircraft นะครับ ก็คือเครื่อง Psycho Frame อัตรา critical เพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด Rival นะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบสอง บวกหุ่นนะครับ บวกหุ่นอัตรา critical เมื่อกี้ นี่ใช่ไหม ห้าสิบแปด โอ้โห คือแทบจะการันตีคีร้อยแล้วเนี่ย แทบจะไม่ต้องใช้ อี ซี เอ นะครับ เอามาแทน อี ซี เอ เลยดีกว่า ว่าง่ายๆ แล้วก็เมื่อขับ Mobile Suit ที่ในหมวด อาหุ่นที่ทาสีแดงนะครับ ค่า reaction เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อ critical นะครับ แล้วก็เมื่อขับ Mobile Suit ที่ในหมวด เครื่องผู้บัญชาการนะครับ Commander Type เออ ตรงนี้ค่ายิงเพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อทำการโจมตี critical ได้ stack ได้ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด Neo Zeon Remnant นะครับ ตรงนี้ค่าเล่นเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อโจมตี critical นะครับ ก็คือบอกเลยว่า buff มันได้แน่นอน เพราะว่า มันมี buff critical เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าได้ทั้งหุ่นทั้งคนมานะ ครบเครื่องแน่นอนนะครับสำหรับสาย damage เอาจริงๆ ดูแล้วก็น่ากดนะ อาจจะกดด้วยนะผมผมอาจจะกดนะ เพราะว่า หลังจากเนี้ยถึงถึงเราจะอยากเล่นดีโอม่วงแต่ว่า มันก็ไปเล่นได้แค่ arena เองนะดีโอม่วงนะครับ มันเอามาเล่นกิจกรรมไม่ได้ ไม่แน่อาจจะต้องกดนะตัวนี้ damage โหดมากนะครับ แล้วสีเขียวผมไม่มีด้วย เออเปลืองเพชรอีกแล้ว <laughs> เปลืองเพชรอีกแล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็คร่าวๆวันนี้มาอัปเดตข่าวสารของ Mobile Suit Gundam U C ENGAGE ไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ